เฮ้ยพอดิพอดีจากทิกเกอร์เลยปิดงานทางชาร์เปอร์ไปจบ
เปอร์เซ็นต์คือลายเหลืองมา3คือ ADK เออสวย
แค่อดทนนะเนี่ย
แค่รับหลังเองด้วยแค่รับหลัง
รับหลังปุ๊บเราเคลียร์ได้หมดเลยหลังเราเคลียร์เราขึ้นพิงได้หมดเลยอ่ะ EU น็อกวงเนี่ย
ระวังโดนเน็ต
วงอ่ะ
เออยู
ใช่ป่าวะ
อยู่ใช่ใช่ภูมันคือยู
มา
เอานะเว้ย
ดำ
เก็บคิวหน่อยได้ปะไม่ได้ละ
เดี๋ยวแม่งยังเคไมน็อกกูได้
เดี๋ยวตัวท้ายตัวท้ายยูตัวท้าย
ชิวอาร์มันอีกตัวนึงมันอยู่ฝั่งนู้นจะเข้า
สวย
ได้สวย
สวย
พิงไม่ได้ฝั่งกูอาร์พิงไม่ได้ฝั่งกู
มาแล้วเฮ้ยเปิดหัววะต้องเก็บโล่
เก็บเนี่ยก่อนอย่าเพิ่งนะเว้ยเราเนตก่อนนะเว้ย
เออ
เยอะมากเลยนะเว้ย
พอดูก่อนรอบนึงพอดูก่อนรอบนึง
มันอยู่ชิดเลยอยู่ชิดเลย
หน้ากู
หมดแล้ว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 
หมดก็ลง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 
สวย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 แล้วเรามายึดขวาได้อาร์ตให้ริวเล่นซ้ายคนเดียวไปริวเล่นอย่างลงนะ
อยู่กราฟเหลือง
ครบแล้วใช่ไหมริว
ครบแล้วภู
โอเคโอเค
อยู่ใกล้กับไกลภูอยู่ใกล้กับไกล
ฟังกูดูกราฟให้แค่นี้
ตรงไหนตรงไหน
อยู่ไหน
โอเคแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
อยู่ข้างหน้า
อ๋ออยู่มาสี่ตัวไหนอะ
มาร์คสี่เหรอเราเดินขี่มันอาริวค้ำริวค้ำแอมเดินมากู
พี่บูร้อน
เดินมากู
ภูมีออปชั่นนะ
ใจเย็นใจเย็น
เราต้อง
เล่นยังไง
หามันก่อนหามันก่อนตรงนี้
มันก่อน
ประมาณนั้นอ่ะผมไม่เห็นเมื่อกี้แป๊บๆอ่ะ
งั้นเดี๋ยวกูชิดหินขวาก่อนกูชิดหินขวาก่อน
อุ้ยอย่างงี้ตำแหน่งชัวร์ปะเนี่ย
มันไม่ชัวร์
เออเนี่ย
นั่นแหละอยู่หลัง
อยู่จริง
ได้สักที
ครับอยู่หลังสมก
ขวากูเลยขวาควันเลย
กูเน่กูเน่กูเน่
พี่การซ้ายเดินแล้ว
กูแฟดใส่มันเรื่อยๆกัน
อยู่นี่เลยพี่บูมาสองผม
มามา
สวย
เดินบน
ทีละหน่อยการวงติดแฟดเนตครับ
ครับผม
9
แม่
โอ้ยเอาดีอ๋อจังหวะใกล้ตัวมุมใกล้
จิ้มมาเลยเฮ้ยวันนี้ริวเอาเพมา2ช็อตแล้วนะ
3-2ท่านผู้ชม
นะภูมาไม่เน่
ไอการเดี๋ยวกูแฟดแล้วมึงชิดได้ปะ
ได้
มา
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งมึงไปยึดก่อนไปยึดก่อนกูแฟดให้อะ
มันเนี่ย
ไอริวอย่าเพิ่งนะริวอย่าเพิ่งเดี๋ยวพี่ให้พี่สองคนนี้จากข้างบนกันก่อน
โอ้แฟดตรงกู
มาเรามาเล่นกับตัวข้างบนกันก่อนค่อยๆค่อย
มาสองมาสอง
ลงมาสอง
ใจเย็นใจเย็นกันติดยางมาไปเดินเดินเจ็บเจ็บกันเจ็บเจ็บมันเข้าประคันไปใจเย็นใจเย็น
ซ้ายน็อก
ตัวเดียวใจเย็นใจเย็นใจเย็นมึงใจเย็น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 ให้มันออกมา
ติดแฟด ติดแฟด
เออมันแค่ให้มันออกมาเราไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไปเว้ย
สวยโอ้ยสั่งเวยจัด
สวยมาก
มาสี่นอนอยู่แล้วผมขึ้นเลยนะขึ้นมอง
เฮ้ยมันแอบหลังโล่หลังห้องโล่
ผมกระสุนน้อยอ่ะกูยิงไม่ได้อ่ะผมยิงแบบพวกพี่ไม่ได้
ค่อยๆนะระวังโดนขวาคืนนะเว้ย
ยิงโล่ได้ปะยิงโล่ต่อได้ไหม
น็อกน็อกน็อกไปนึงจ้ามัน
ยิงโล่ต่อได้ไหมยิงโล่ต่อได้ไหม
มันคือตี้ที่อยู่ข้างหน้าเราใช่ปะ
บอล
ไอ้วงเราวงเราวงเรา
ไอ้ภูไอ้ริวมันกลืนซ้ายนะเพื่อนมึงยิงโล่มาเหนือกูได้ไหม
ผมแค่มาแวะดูเฉย
วงเรายังอยู่ในวงอยู่
ใช่เรายังอยู่ในวงนะ
ไม่มีใครยิงโล่มาเหนือกูได้ปะ
มา
กดตัวกูโดนตัวขวา
เลย
อุ้ยไม่นอกวะ
เฮ้ยกูโดนสามารถให้สโมองป่ะเอาสโมองไหม
เอาสโมองก็ได้ระวังแค่มันเดินขึ้นอ่ะต้องมาเล่นอีกคนนึงอ่ะ
กูสโมองไกลๆให้
ต้องผมอยู่ในวงผมเล่นนี่แหละ
น้อง
น้องน้องที่มาน้องไอ้ริวตายได้ปะ
ละเหลือมาสองกู
สวย
มาสองกับกราฟกู ตรงรถอ่ะ
มาสองยิงให้ระเบิดหลังโล่หลังโล่เลยริว
ไปเดียว
ถึงไอ้ทีไฟน้องหนึ่ง ไม่รู้ตรงไหนน้องนะใช่มาสองเปล่าวะ มาสองน้องมาสองน้องปะ
ใช่มาสองน้อง
ตายตายตายทีไฟเดียวตัวเดียวไอ้ริวลงมาเล่นมึงนะมีสโมองอยู่
มาสี่
มันอยู่ในสโมอง
ต้องรอค่าที่ห้าก่อน
ไอหินก้อนนี้มีคนปะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวไปให้
ก้อนนั้นสวย
ทีไฟเหลือมาหนึ่งตัวท้ายใช่ปะ
มองโฟกัสช่วยหน่อย
เรากลางวงแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่หลังโล่อยู่หลังโล่อยู่หลังโล่
ยิงโล่มาให้ระเบิดดิยิงโล่มาให้ระเบิดเลย
หมดแล้วโอ้ยระเบิดระเบิด
ตาย
หมดไฟหมดสี่สี่สี่
สวยสวย
พี่ตรงไหนแปะได้บ้างขอ
อย่าเพิ่งมาแปะต่ำๆก่อนนะ
ตรงนี้สองตัว
แปะเล่นกลาง
แปะต่ำๆก่อนไม่ต้องรีบเว้ยเราอยู่ในวงมากกว่า
8 9อยู่กับเรานะเว้ยเพื่อน
เราอยู่ในวงมากกว่าบูไอ้บูมึงจะตายฟรีปะเนี่ย
ไม่ตายไม่ตายกูไม่ตาย
ไปขวาขึ้นขวาขึ้นพี่บู
ขวาไหนโอเค
มาสองผมอะ
ตายเจ็บตายเจ็บ
ไปฟังนะกราฟกูครบแล้วตรงมาสองตัว
โอเคโอเค
พี่ดิวช่วยยิงมาสี่หน่อยขอแค่มาสี่โล่แตกมันตายแล้วเนี่ย
โอเคโอเค
กูได้กันเลยเดี๋ยว
เฮ้ยกูมีบ้องว่ะเดี๋ยวกูยิงบ้องมัน
มาสี่เข้าหัวไปแล้วเข้าหัวไปแล้วขาดนัดเดียว
ยิงร้อยแตกหน่อย
เฮ้ยอย่าบังดิ
ขาดนัดเดียวขาดนัดเดียว ยิงหน่อยยิงหน่อยหน่อยปั๊มยาอยู่ ยิงหน่อยได้ไหม
เฮ้ยไม่โดนหรอวะ
มันต้องเข้าแล้วนะ
มีโล่หน่อยพี่กัน
เนี่ยโล่เนี่ยกูตั้งอะไรมึงตั้งได้ปะไอ้วิ่งวิ่งมาหนึ่งวิ่งมาหนึ่งวิ่งมาหนึ่งวิ่ง
น้องวงน้องวง
น้อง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 
มาสี่น้องวงมาสี่น้องวง
มาหนึ่งตัวหนึ่งกู
เฮ้ยมันขึ้นขวากูมา
น้องแล้วน้องแล้ว
น้องแล้วน้องแล้วกูตายวงตัวหนึ่งเดี๋ยวตัวท้ายตัวท้ายหลังหินตัวท้าย
ต้นไม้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 นะ
เจ็บแล้วโดนนัดหนึ่งยิงโดนนัดหนึ่ง
ชุบนะ
ใจเย็นได้นะ
กูยิงโดนไปสองนัดเลยอ่ะ
ช่วยไปผมไม่วัดสุดผมจะมองไว้
เฮ้ยผมมีเนสามผมยิงกันแล้วนะ พี่เอาไปเล่นได้
ล็อกซ้ายต้นไม้ไว้นะผมล็อกขวา
ล็อกซ้ายอยู่ล็อกซ้ายอยู่ หัวแตกหัวแตกหัวแตกเหลือหนึ่งเลยเหลือหนึ่งเลย
ผมชี้ขวานะผมชี้ขวาผมชี้ขวา
ไอ้อาร์ตมึงดูมาดิเดี๋ยว
ผมล็อกขวาอยู่
ไม่มันต้นไม้ใหญ่มึงล็อกซ้ายกับล็อกขวาอย่างละคน
ผมล็อกขวา
ล็อกกลางคนนึงเนี่ย
ไป
วงแม่งเอาเราจริงวะเกมนี้
หรือเปล่าเพราะว่าได้น็อกอย่างเดียวแล้วดิมัสซี่ไปโดนแฟดเปิดน็อกดาวน์ไปก่อนเป็นเรื่องแล้วครับ ฟูเซนจะเบรกเอาไว้หรือเปล่า
เอาแล้วฮะเกมมันฮะเกมสุดท้าย
เอ็ดดี้ได้ทิกเกอร์มีสวน
แต่ดิมัสซี่โดนซ้ำนะครับ
ใช่ครับผม
ยังไงต้องเก็บแล้วล่ะแต้มนี้
ถ้าโดนล้านอีกนี่คือกำหมัด
จริงแล้วซ้ำไม่ได้แบบนี้แมกเนติกขึ้นมา
เอาไม่ได้ฆ่าเลยวะ
นั่นดิ
ไม่เดี๋ยวได้ที่หกได้
ปิดแชมป์ไปเลยวะ
มึงเฮียสัตว์เลยกูมีแฟดเยอะอยู่อ่ะรอเล่นได้นะ
สู้กับเรา
มันยัดแน่นอนเว้ยตรงมันอ่ะ
วงเก้านะ
มีไฟกูมีไฟ
มึงเอา mark หนึ่งออกได้ป่ะเอา mark หนึ่ง mark สองออกหน่อยจะได้มองเห็นชัดๆเราอยู่ในวงเว้ยมันโล่งนะเว้ยเฮีย
รออยู่รออยู่
มีแฟดใช่ป่ะ
กูมีแฟด
จังหวะแฟดหน่อยนะการเดี๋ยวมึงหาจังหวะแฟดหน่อย หาจังหวะแฟดหน่อย
สมองนะ
เฮ้ยพี่โดนเนี่ยไหมเพื่อนพี่โดนเนี่ยไหมเพื่อนหน่อย
เนี่ยมาเร็ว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 
หน่อยมาดิหน่อยมาดิ
เอาไปได้ไปได้
หลบไหนกัน
เฮียเอ้ย
ไปมา
น่าเจ็บนะ ว่ายัดปะเนี่ย
จะยัดแล้วขวา
ยัดขวาปะ
ต้องวง
ยังไม่ยัดยังไม่ยัด
ต้องปั๊มนะกูต้องกลับมาปั๊มนะ
เฮ้ยสมองหน่อยสมองหน่อย
กูกลับมาปั๊มไม่มีแล้วกูกลับมาปั๊ม
สมองให้สมองให้
เอจีน็อกซ้าย ขวาวิ่ง
วิ่งขวาวิ่งขวา
สวย
แม่น้องหนึ่งแม่น้องหนึ่ง
ตรงมาจางตรงมาจาง ตรงมาจางเลย
โอ้โหเย็ดแม่สามไม่ดำเอ้ยปืนน้องวงไอ้ปืนน้องวงแล้ว
เดี๋ยวหน้าตัวเดียว
อยู่ขวากูเร็วนอนอยู่ตัวเดียวนอนอยู่มาหนึ่งนอนอยู่มาหนึ่งสวย
หมดหมด
ให้เดินขาขาหาดิขาหาดิ
กู2 2
2 2 1 2 2 1
เหลือซ้ายปะ
ตำแหน่งอยู่ตรงไหนบ้างเร็ว
ซ้ายซ้ายหมดเลย
ยอดครับทุกคน